สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ส่องญัตติเดือดไม่ไว้วางใจบิ๊กตู่ รายละเอียดและข้อกล่าวหาส่วนหนึ่งที่นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ สส.เชียงใหม่ และหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร พร้อมคณะยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ตามมาตรา 151 ของรัฐธรรมนูญ ต่อนายชวนหลีกภัย ประธานสภา เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ที่อาคารรัฐสภา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นบุคคลที่ไร้ภูมิปัญญา ไร้องค์ความรู้ ไร้จิตสำนึกรับผิดชอบ ไร้คุณธรรมจริยธรรม และไร้ความสามารถที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาล ผู้นำประเทศ ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเกิดความล้มเหลว ผิดพลาด บกพร่อง เสียหายอย่างร้ายแรงทุกด้าน ทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม ทั้งในภาวะปกติ และในภาวะวิกฤต โดยเฉพาะในยามที่บ้านเมืองต้องประสบกับปัญหาโควิด -19 ตั้งแต่ต้นปี 2563 จนถึงปัจจุบันกว่า 19 เดือนเศษ พลเอกประยุทธ์ได้รวมศูนย์อำนาจ รวบรวมอำนาจและมีอำนาจตามกฎหมายแบบเบ็ดเสร็จ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขาดความจริงใจ พฤติการของพลเอกประยุทธ์มีลักษณะค้าความตายโดยเห็นวัคซีนเป็นสินค้าสาธารณะ เหิมเกริม คิดการใหญ่ ในการสร้างกำไรจากวัคซีนร่วมกับนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยหวังกอบโกยผลประโยชน์บนซากศพ และคราบน้ำตาของพี่น้องประชาชน เพิกเฉยละเลยทำให้ประชาชนสูญเสียโอกาส ที่จะได้รับวัคซีนที่หลากหลายและทั่วถึง ภายใต้โครงการโคแวคจนกระทั่งสถาบันวัคซีนแห่งชาติต้องออกมาขอโทษประชาชน เมื่อประชาชนออกมาวิจารณ์ การใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือข่มขู่ เอาผิดกับประชาชน และริดรอนสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนประชาชน พลเอกประยุทธ์ยังรู้แก่อำนาจ สั่งการให้มีการใช้กำลังปราบปรามประชาชนที่ออกมาชุมนุมอย่างรุนแรง จนเกินสมควร ตามนิสัยความถนัดของตนเองจนกล่าวได้ว่าประเทศกำลังขับเคลื่อนไปด้วยความคับแค้นเกลียดชังพลเอกประยุทธ์ ในฐานะหัวหน้ารัฐบาล ก็ยังปล่อยปละละเลยให้รัฐมนตรีหลายคน กระทำความผิด ทำการทุจริตต่อหน้าที่ และจงใจใช้อำนาจที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ กฎหมาย มติคณะรัฐมนตรี และข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์และพวกพ้องไม่ยึดประโยชน์ของประเทศและประชาชนโดยส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ใจดำ ทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชน ไม่เห็นใจในความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน และจากความโอหังการเสพติดในอำนาจของพลเอกประยุทธ์ จนทำให้พลเอกประยุทธ์อยู่ในสภาพของคนเป็นโรค โอหังคลั่งอำนาจ โดยไม่อยู่ในภาวะที่จะเป็นผู้นำประเทศได้อีกต่อไป ดังนั้นหากปล่อยให้พลเอกประยุทธ์บริหารราชการแผ่นดินต่อไป จะทำให้ประชาชนติดเชื้อและเสียชีวิตมากยิ่งขึ้น จนไม่สามารถที่จะหาสถานฌาปนกิจได้ทันและเพียงพอ และไม่มีหนทางที่จะหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโควิด-19 ได้ ประชาชนจะต้องทนทุกข์ทรมาน ทั้งจากโรคและการดำรงชีวิต บ้านเมืองจะไร้ซึ่งความสงบสุขร่มเย็น อันจะนำมาซึ่งความหายนะของประเทศชาติอย่างแท้จริง ตามที่มีการกล่าวกันว่า ผู้นำโง่ เราจะตายกันหมด เพราะคนโง่คือภัยอันตรายร้ายแรงเมื่อกลายเป็นผู้นำที่มีอำนาจ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ